เอาพี่พึ่งไปเอามาอีก
มาขอพรเขาเจ้ามาขอลูกขอเต้าอยู่นี่ก็มาหลายเด้
พี่
อยู่ข้างหลังเลยวะ
อยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อ อันนี้ก็มาบอกปู่เพิ่นเนาะ ก็แก้บนนั่นแหละครับ พี่น้องครับ
พระพิรุณเลยอ่ะ
2522 โอ้ เกิดรุ่นต้นปีหนึ่ง
ปิดรถก่อน นี่ครับ ถ้าพี่น้องจำได้กะ ก่อนเนาะ ก่อนปิดฤดูกาล บอสโจแล้วก็สิมาบอกมาบนนะครับ ปู่นี่ครับ ย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็คู่กับวิถีนะครับ กับสังคมไทยเฮากันมาช้านานสำหรับเรื่องนี้ครับ นี่พี่ต่อครับ เศรษฐีหน้าลาวเรคคอร์ดครับ
วันนี้นางรู้ดิ
โอ้
วันนี้นางอันนี้ดิ
คือหูจะคว่ำแท้มื้อนี้
ใช่ใช่ใช่
สีสังเราต้องไปแจกพี่แจกน้อง
แทนคันเหรอ จะไปเกา ไม่ต้องใส่อันนี้ให้
เพลินนั่งหน่อย เพลิน
เอาไปคิด
ธูปเบิดแล้วบ่ ธูปเอาไหมบ่เนี่ย ธูปในรถนี่บ่
จ้าเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง ภันเต วิรุฬพุทธมหามังคลัง อิมัสสมิง สุปะติฏฐิตัง สิระสา นะมามิ อะยัง วิรุฬพุทธมหามังคลัสสะ ปูชาสังวัตตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะ จะ สาธุ ปฏิปทันตะ ในวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอิทธิฤทธิ์เดชาศักดานุภาพ ที่สถิตอยู่ตรงนี้ องค์พระพิรุณพุทธหามงคลบพิตร ตรงกับพระองค์โตโดยเน้นทองทั่วมื้อนี้ หลังจากที่ได้บนบานศาลกล่าวปู่ไว้ว่า ถ้าฝนบ่ตก มื้อปิดฤดูกาลวันที่ 29 30 เมื่อกี้นี้สำเร็จลุล่วงไปอย่างดีแล้ว มื้อนี้ลูกหลานมากราบขอพรขอบารมี มื้อนี้มา หลานมาแก้บนไว้ ไก่ 99 ฟองตามนัดหมาย ตามนัดสัญญา ขอให้ปู่ สำเร็จสำเร็จสำเร็จเด้อปู่เด้อ แล้วก็สิเดินทางไปทั้งพุ่นละเมืองนอกเมืองนาต่อเด้บัดนี้ สิไป
เดินทางปลอดภัยเด้อปู่
ประเทศฮ่องกงต่อ
อ่า
เดินทางตลอดปลอดภัยให้ปู่ไปเมืองไปแง่ง สาธุไปเมืองน้ำกุ้งน้ำเดือมลูกเต้าลูกหลานบริวารสาวน้อยเพชรแพง30กว่าชีวิตก็ขอให้ตลอดปลอดภัยไปดูแลมาแก้บนอ้าวมื้อนี้พุ่นละ เปิดฤดูกาลนี่สิมาหาปู่ไหมเด้บัดนี้ เปิดฤดูกาล วันที่ 21 กันยาแต่ว่าก็สิมาขอปู่พุ่นละวันที่20พุ่นละ
21
มันสิมาสาธุสาธุสาธุนั่น
เก่งจังลำแพน อันนี้ไม่ร้องเลย
ขอพรเอาตัวให้สำเร็จสำเร็จตัวธุรกิจ
อ่า
การงาน
<coughs> พระพิรุณเลยแล้ว บาดนั้นก็มาเสสัง
อันนี้เก่งไหม
เก่ง
<coughs> เก่งวันนี้เก่ง
วันนี้เก่ง วันนี้เก่ง
วันนี้เก่ง อันนี้ร้องยังไง
หมอบอก
ร้องยังไงนะ
จะไปร้องอะไรล่ะ
ไม่นะเขาร้องแขวโอ้ยแขวถือลิ
อย่างนี้มานี่ไง
พรุ่งนี้ถ่ายอยู่ประมาณแถวชุมแพ
เป็นไร
นี่ครับ เจดี
ประมาณ10 โมงได้เดี๋ยวจะเชื่อม
เจดี มหาเจดีเนาะครับพี่น้องครับ อันนี้ผมก็บ่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับว่า
มันบอกว่ามี อะไร
เจดีแบบใดเอิ้นมหาเจดี เจดีแบบใดเพิ่นเอิ้นเจดีซื่อๆอันนี้ผมบ่มีความรู้ครับพี่น้อง ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย ว้าย ปู่นี่ของแท้อีหลีศักดิ์สิทธิ์ ความเชื่อตัวนี้ <coughs> มื้ออัน เฮ็ดห้องน้ำ20ห้องก็นี่แหละครับพี่น้องครับแฟนๆ มาตรงนี้เลยครับอีหล่าก็มาอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็มาครับ มาร่วมกับพี่น้องแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงเงินโอ้เกือบครึ่งล้านตัว 400,000 กว่าบาท นะครับ เพิ่น นะครับเฮ็ดห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำคือที่ปลดทุกข์ปลดเปลื้องความทุกข์ก็จะได้มีแต่ความสุขตัวเพิ่นว่า นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยธรรมชาติครับ
ดีแล้วพอหลังมือเลย ยังไงกลับมาว่าจะไปเบิกเงินเลยจะกลับมา
เออบอกคน ไปขึ้นรถดีกว่า เพราะว่าร่างกายเรา อยู่นานไม่ได้ร่างกายจะไม่ไหวเอา
ขึ้นเครื่องดนอีกอะ
แม่นเพราะว่า
เอ้ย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 อย่าล้มนะ เดี๋ยวล้มเด้อ
อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง
ฮึด
กลัวไม่ไหว
ฮึด
เพราะว่าแม่จะไม่ไหวเอา
ใช่ลำแพนวิ่งอยู่เลย
เออ
เดี๋ยวป้าป๋าขึ้นมา เดี๋ยวป้าป๋าขึ้นมา <laughs> อาย เสียงไก่ไก่ตัวไหนอะไก่ตัวเมียหรือไก่ตัวผู้ร้องลำเพลินรู้ป่ะ ตัวผู้ ส่วนใหญ่ตัวผู้เขาจะร้องแบบเนี้ย มันจะร้อง <coughs> อ่า <coughs> ตอนนี้อยู่โดมกะ ในส่วนของสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพี่น้องครับกำลังเข้มข้นกันเลยว้าดประมาณนี่ผมว่าเป็นทหารออกกำลังกายไหมเหงื่อแตกสดๆเลยเพื่ออะไรเพื่อให้ผลงานด้านหน้าเวทีออกมาได้อย่างสวยงามเพื่อแฟนๆนะครับ เพื่อเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนี่แหละครับ สุดยอดอีหลีครับ ว่าเป็นออกกำลังกาย เปียกเปียเลียเล่นเบิดสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับ สวัสดีครับ